เราเป็นพระนี้แนวหน้าก็คือ การชำระกิเลส แนวหน้าของพระอันดับหนึ่งของพระในครั้งพุทธกาล แต่สมัยปัจจุบันนี้มันก็ เละๆเทะๆไปว่าเขาว่าเราเหมือนกัน แต่ก่อนก็ท่านก็เห็นอยู่แล้วทุกวันผู้คนเรียนมาใช่ไหมล่ะ แสดงถึงเรื่องมรรคเรื่องผลตลอด หาที่ออกมาบวชปั๊บนี่เข้าป่าเข้าเขา สำเร็จออกมาละสำเร็จองค์นี้สำเร็จโสดาองค์นั้นสำเร็จสกิทาคา อันนี้สำเร็จอนาคาอันนั้นสำเร็จอรหันต์ ออกมาจากมหาวิทยาลัยป่า ทุกวันเนี่ยก็มีมหาวิทยาลัยต่างๆนานาแต่เป็นมหาวิทยาลัยบ้าน เป็นการสั่งสมกิเลสมากกว่าที่จะสั่งสมธรรม มีมหาวิทยาลัยป่านั้นท่านสั่งสมธรรม ชำระกิเลสออกจากใจ พอบวชเสร็จแล้วก็ลุกขมูลเสนาสนัง นิสายปปชาตัท เตโวอาเย ยะตัตเตยาวชีบังอุสาโหกรณโยขึ้นเลย มีชาวพุทธบวชแล้วให้ท่านทั้งหลายไปอยู่ตามลุกขมูลล้มไม้ ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผา ป่าช้าป่าโลกชัดที่แจ้งรองพางอับโพกาศ เห็นขึ้นเป็นที่สะดวกสบายในการบำเพ็ญสมณธรรม ปราศจากสิ่งรบกวนทั้งหลาย ให้เธอทั้งหลาย อยู่และบำเพ็ญในสถานที่เช่นนั้นตลอดชีวิตเถิด นี่คืออนุศาสตร์ พอสวนบวชแล้วก็สอนอนุศาสตร์นี้ให้เลย นั่นแหละตั้งแต่ขั้งพุทธกาลมันเป็นอย่างนั้น แล้วไปก็เข้าไปละ เขาก็คือมหาวิทยาลัยป่าละส่วนมากเข้าในป่าลุกขมูลร่มไม้เข้าป่าเข้าเขาไป เรื่อยๆปฏิบัติกำจัดจิตกิเลสออกจากจิตใจ โดยมีครูมีอาจารย์คอยแนะ ทางด้านปฏิบัติก็มีครูมีอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตใจ จิตตภาวนาคอยแนะทางให้ ขัดข้องตรงไหนตรงไหนก็ เข้าหาครูหาอาจารย์เพราะ อย่างสมัยปัจจุบันนี้ก็คือหลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา นี่เป็นอาจารย์ ปรมาจารย์ในชั้นปัจจุบันเรียกว่าจอมปราชญ์ในสมัยปัจจุบัน สอนเรื่องกรรมฐานนี่ เชี่ยวชาญมากทีเดียวนั่น เนี่ยลูกศิษย์ลูกหาที่บวชแล้ว เขาในป่าในเขาก็อาศัยครูบาอาจารย์เหล่านี้นะ แล้วก็มาเป็นครูเป็นอาจารย์ต่อกันไป กลายเป็นอาจารย์หลายองค์ขึ้นมาก็แนะนำสั่งสอนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ตักตวงเอามรรคผลนิพพานอยู่เงียบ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  อย่างสมัยปัจจุบันนี้ พระที่ กรรมฐานที่ล่วงลับไปแล้ว อัฐิของท่านกลายเป็นธาตุเป็นพระธาตุมีน้อยเมื่อไหร่ไม่ได้น้อยนะ ลงอัฐิกลายเป็นพระธาตุแล้วก็ตีกราพระอรหันต์ขึ้น ในร่างกายอย่างเปิดเผยส่วนร่างกายนี่ อัฐิคือส่วนร่างกาย กลายเป็นพระธาตุขึ้นมามากมายตั้ง10 กว่าองค์นะ ทุกสมัยปัจจุบันนี้ นี่ก็อย่างนั้นแหละนี่คือตีกรา ธาตุขันธ์นี่แปลเป็นพระธาตุออกมาอย่างเปิดเผยให้ทราบชัดว่านี่คือผู้สิ้นแล้วนั่น สำหรับท่านเองท่านหรือผู้ที่อยู่ร่วมกันกับท่านท่านทราบก่อนแล้วล่ะ ทราบครูบาอาจารย์แต่ละองค์ละองค์ที่ มรณภาพไปแล้วนั้นอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุในพระ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายทราบไว้ก่อนแล้วด้วยวิถีธรรมที่ท่านแนะนำสั่งสอน ครูอาจารย์ท่านมี ความรู้ขนาดไหนทางด้านอรรถธรรมเกี่ยวกับข้องกับการปฏิบัติ ท่านจะแสดงออกมาออกจากหัวใจออกจากหัวใจ ส่วนคัมภีร์ใบลานนั้นพอเป็นปากเป็นทางเท่านั้น เมื่อได้คำจากคัมภีร์เป็นปากเป็นทางแล้วก็มา คุยเขี่ยวขุดค้นทางภาคปฏิบัติ แล้วผลก็ปรากฏขึ้น ให้เป็นความสงบเปลี่ยนใจเป็นอย่างน้อยในเบื้องต้น จากนั้นจิตก็เป็นสมาธิ จากสมาธิแล้วก้าวขึ้นสู่ทางด้านปัญญา ปัญญาศีลสมาธิปัญญานั่น ก้าวขึ้นทางด้านปัญญาจากปัญญาแล้วก็หลุดพ้นนี่คือก้าวเดินของท่านผู้บำเพ็ญธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน จะก้าวเดินอย่างนี้ตลอดไปและผลก็ปรากฏมาตลอดทุกวันนี้ไม่ขาดว่าขาดตอนนะ นอกจากอยู่เงียบๆเหมือนไม่รู้แต่วงภายในของท่านซึ่งเป็นกรรมฐานด้วยกันท่านรู้กัน องค์ใดที่ของท่าน องค์ใดองค์ใดที่อยู่ในขั้นใดภูมิใดนี้จะทราบจากการสนทนาธรรมกัน นั่นแหละจะทราบอย่างลับๆท่านไม่ค่อยพูดออกมาข้างนอกแหละสำหรับวงกรรมฐาน รู้กันอยู่ภายในเรียกว่า ครอบครัวของกรรมฐาน รู้กันอยู่ภายในองค์ไหนจิตใจถึงขั้นใดภูมิใด ท่านจะรู้กันด้วยการสนทนาธรรมกัน หากบอกเองไม่ต้องบอกแล้วว่าได้ชั้นนั้นชั้นนี้ไม่ต้องบอก ชั้นของธรรมเป็นหลักธรรมชาติหากประกาศตนออกมาอย่างแจ่มแจ้งชัดเจนแก่ผู้ฟังทั้งหลายไปเอง ท่านเพราะนั้นท่านจึงสำเร็จมรรคผลนิพพานมาเรื่อยๆเมื่อมีผู้ปฏิบัติอยู่ ธรรมของพระพุทธเจ้านี้เป็นอากาลิโก ในเรื่องการสถานที่กิเลสก็เช่นเดียวกัน กิเลสก็เป็นอากาลิโก ทำให้เกิดกิเลสเมื่อไรเกิดได้ทั้งนั้นไม่เลือกการสถานที่เวลาเกิดได้ทุกเวลาที่ทำ ผู้ที่บำเพ็ญอรรถธรรมทั้งหลายเพื่อแก้ไขถอดถอนกิเลส ก็เป็นการบำเพ็ญธรรมเป็นความดีงามเป็นอากาลิโกได้ผลเป็นลำดับลำดาไปเช่นเดียวกัน กับผู้สั่งสมกิเลสนั่น ให้มีความเสมอภาคกันอากาลิโกของธรรมของกิเลสมีเสมอภาคกัน ของกิเลสสั่งสมไม่เป็นกิเลสเมื่อไรเป็นได้ทั้งนั้นทั้งนั้นสั่งสมธรรมก็สั่งสมเมื่อไรก็ได้ทั้งนั้นทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องมรรคผลนิพพานซึ่งเป็นฝ่ายสั่งสมธรรมจึงเกิดขึ้นมีขึ้นได้เช่นเดียวกับกิเลสเกิดขึ้นในหัวใจ ของสัตว์โลกที่ต่างคนต่างสั่งสมมันส่งเสริมมัน มันก็เป็นกิเลสขึ้นมาเรื่อยๆสั่งสมมากเท่าไรจนเสียคน คนทั้งคนมีแต่ชื่อแต่นาม แต่ส่วนจิตใจแล้ว ยิ่งกว่าสัตว์ไปอีกก็มีเยอะนะจิตใจต่ำทราม ชั่วช้าลามกเต็มในหัวใจเพราะไม่เคยสั่งสมความดีงามเขาซึ่งเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดเขาไปซักฟอกจิตใจที่ขุ่นมัวมั่วสุมด้วยกิเลสทั้งหลาย ใจมันก็มืดบอดนะเกิดมาในชาตินี้ก็มาด้วยความมืดบอดอยู่ก็อยู่ด้วยความมืดบอดทำด้วยความมืดบอดเวลาตายไปก็ตายไปด้วยความมืดบอด มากับไปเลยพอๆกัน มาก็จะมาด้วยความมืดท่านว่าตโมตมะปรายโน มาก็มืดมาเกิดไปก็มืดไปตโมตมะตโมโชติปรายโน มืดมาแต่สว่างไปนี่คือความเป็นความดี ได้ความดีติดเนื้อติดตัวแล้วก็ไป นี่โชติโชติปรายโน มีความสว่างสวัยจิตใจใช้ต่ออัตต่อธรรมตั้งแต่อ้อนแต่ออกรู้จักเดียงสาภาวะมาใกล้ชิดติดพันกับธรรมมาเรื่อยจนกระทั่งสิ้นชีพวายชน ก็เป็นความเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่เป็นเด็กจนถึงชั้นผู้ใหญ่ เรียกว่าโชติโชติปรายโน เป็นความสว่างไสวตั้งแต่ต้นจนกระทั่งวาระสุดท้ายจากนั้นก็ถึงนิพพาน เป็นอรหัตละหันได้นี่ เรียกว่าตโมโชติปรายโนมืดมาแต่สว่างไป นี่เป็นอย่างนี้ หัวใจของคนเราถ้าได้รับการอบรมศึกษาแล้วจะเป็นอย่างคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่แสดงไว้แล้ว ที่ทรงแสดงไว้แล้วทุกแง่ทุกหมู่ไม่ผิดไม่พลาด คาดเคลื่อนไปไหนเลยก็คือศาสนธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นแหละที่ท่านตรัสไว้ว่าสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบแล้วชอบแล้ว ถ้าเราปฏิบัติตามธรรมที่ท่านสอนแล้วก็จะมีความเจริญรุ่งเรือง จิตใจก็จะสว่างไสวรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ รู้ละรู้บำเพ็ญ ในสิ่งที่ควรละในสิ่งที่ควรบำเพ็ญ จิตใจก็ค่อยสว่างไสวขึ้นไปโดยลำดับลำดา จนสว่างจ้าขึ้นมาครอบโลกธาตุคือใจของท่านผู้สิ้นกิเลส ใจของท่านผู้สิ้นกิเลสไม่ได้เหมือนใจของใครทั้งนั้นในโลกนี้ เป็นใจที่สว่างจ้าครอบโลกธาตุไปหมดเป็นในหัวใจท่านไม่มีใครทราบเลย แต่องค์ท่านเองหากทราบสว่างไสวตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนไม่มีอิริยาบถ ขอให้กิเลสได้สิ้นซากลงไปเถิด อิริยาบถทั้งสี่เป็นอิริยาบถของผู้สิ้นกิเลสสว่างไสว ตลอดเวลาเช่นเดียวกันหมดนั่นถ้ากิเลสยังมีมากน้อยมันก็ มีความเศร้าหมองเป็นธรรมดาแล้วมีมากเท่าไหร่มืดตลอดยืนเดินนั่งนอนหลับตื่นลืมตามีแต่ความมืดบอดของจิตใจหาความสว่างไสวไม่ได้คนนี้ตายแล้วก็จม ไม่มีทางที่จะฟื้นตัวเองไปได้ แต่ผู้ที่ เกิดมาด้วยความมืดบอดจะไม่รู้ภาษีภาษาเมื่อได้ยินได้ฟังอรรถธรรมของครูบาอาจารย์ที่ท่านคอยแนะนำสั่งสอนอยู่โดยสม่ำเสมอจิตใจก็ใฝ่ฝันรักใคร่ต่ออรรถต่อธรรมกับเพื่อปฏิบัติแล้วกำจัดกิเลสภายในใจที่มันทำให้ มัวหมองนั้นไปโดยลำดับจนกระทั่งจิตใจสว่างไสว กลายเป็นผู้บริสุทธิ์ขึ้นมา ท่านเรียกว่าโลกวิทูรู้แจ้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงเต็มภูมิของสาวก พระพุทธเจ้านั้นโลกวิทูรู้แจ้งเต็มภูมิของศาสดา ส่วนสาวกทั้งหลายแม้จะตัวเท่าหนูก็รู้แจ้งเห็นจริงตามภูมิของตนของตน ไม่มีคำว่าอัดอั้นตันใจขอให้จิตสิ้นจากกิเลสเถอะใครจะเป็นชาติชั้นวรรณะใดมีแต่ชื่อแต่นามตั้งกันไว้อย่างนั้นแหละส่วนหลักธรรมชาติแท้อยู่ที่ใจ มืดตื้อก็อยู่ที่ใจสว่างไสวอยู่ที่ใจกับคนทุกชาติชั้นวรรณะนั่นแหละ เมื่อได้รับการอบรมแล้วก็เปลี่ยนแปลงผ่องใสขึ้นโดยลำดับลำดาแล้วถึงความพ้นทุกข์ได้เช่นเดียวกันหมด นี่ชาวพุทธเราเกิดใกล้ชิดติดพันกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต่วันอ้อนวันออก ควรที่จะ ได้ศาสนธรรมเข้าไปใกล้ชิดติดพันซักฟอกจิตใจให้มีความสง่างามบ้างเป็นวันเป็นวันไปแล้วจะสง่างามไปเรื่อยๆนะอย่าให้เป็นความมืดบอดทั้ง ตั้งแต่เริ่มเกิดมาเป็นเด็กถึงผู้ใหญ่ก็มืดบอดมาเรื่อยสร้างแต่บาปแต่กรรมหาแต่ความทุกข์ความ เสียหายใส่ตัวเองตายแล้วก็จมไม่เกิดประโยชน์อะไรนั่น เรามีคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องพร่ำสอนให้นำธรรมเหล่านี้ไปแก้ไขดัดแปลงตัวเอง พยายามแก้ไขให้จิตใจมีความสง่า ผ่าเผยไปกับอรรถกับธรรมตายแล้วเราจะเป็นสุขโต คำว่าสุขโตอยู่ก็สะดวกสบายไปก็สะดวกสบาย ภพไหนก็ตามถ้าบุญกุศลพาไปแล้วเป็นภพที่รื่นเริงบันเทิง ด้วยความดีงามของตนทั้งนั้นถ้าบาปพาไปไปภพไหนเป็นฟืนเป็นไฟไปหมดนะ บาปกับบุญพาใจดวงเดียวไปนี้คือใจดวงนี้จะไม่พึ่งอะไรละจะไม่มีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องได้นอกจากบาปกับบุญเท่านั้นสมบัติเงินทองเขาของมีมากมีน้อยก็ชมกัน ยินดีกันอาศัยกันเฉพาะที่เวลา จากชีวิตลมหายใจยังอยู่ดีเท่านั้น พอลมหายใจขาดแล้วสิ่งทั้งหลายก็ขาดไปพร้อมๆกัน ตั้งแต่ลมหายใจขาด สิ่งทั้งหลายที่ถือเป็นกรรมสิทธิ์ก็ขาดสะบั้นลงไปแต่บุญกับบาปที่ติดแนบอยู่ในหัวใจนี้ไม่ได้ขาด ถ้าใครมีบาปมากบาปนั้นแหละ เป็น ตัวก่อกรรมก่อเวร จะไปเกิดในภพใดก็มีแต่บาปแต่กรรมนำลาวีนำทำลายให้รับความทุกข์ความลำบากตลอดไปทุกภพทุกชาติเพราะอำนาจแห่งกรรมชั่วเผาผลาญตนเอง ความชั่วนั้นกับเรานั่นแหละเป็นผู้สร้างขึ้นมา ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดจะมาสร้างความชั่วช้าละโมกให้ไปทำลายผู้หนึ่งผู้ใดได้ นอกจากตัวเราเองแต่ละคนละคนที่สร้างไว้ความไม่ดีทั้งหลายด้วยความประมาทความลืมเนื้อลืมตัวหลายประเภทที่จะทำคนให้สั่งสมความชั่วช้าละโมกขึ้นมาได้นะ ทีนี้ถ้าผู้ไม่ประมาท ถึงจะมีจะจนขนาดไหนความรักใคร่ใกล้ชิดต่ออรรถธรรมรักศีลรักธรรมประพฤติปฏิบัติตนไปโดยลำดับลำดาจิตใจก็มีวันสง่างามขึ้นไปโดยลำดับเพราะจิตใจเป็นสิ่งที่ฝึกได้ขัดได้ ถ้าฝึกไม่ได้พระพุทธเจ้าจะเป็นศาสดาสอนโลกไม่ได้ นี่ก็เพราะใจนี้ฝึกได้แต่ก่อนท่านก็เป็นสิทธัตถราชกุมารจากนั้นแล้ว พอออก ทรงผนวชก็ทรงบำเพ็ญ พระบารมีให้ถึงความเป็นศาสดาเอกของโลกอยู่เป็นเวลา6 ปีท่านตรัสรู้ธรรมขึ้นมาเป็นศาสดาสอนโลกนั่น ก็เพราะจิตฝึกได้นั่นเองบรรดาสาวกทั้งหลายที่เราได้กราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจอยู่ทุกวันนี้ก็ว่าสังฆังสรังกัจฉามินี่ก็ออกมาจาก ท่านผู้บำเพ็ญศึก ซักฟอกจิตใจให้สง่างามจนกลายเป็นใจที่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นสาระของพระโลกได้เป็นอย่างดีว่าสังฆังสรังกัจฉามินี่ นี่เป็นสาระของพวกเราทุกคนทุกคน เบื้องต้นก็เป็นสาระของท่านก่อน ท่านก็สังฆังสรณังคัจฉามิ ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยใจของเราเอง ที่เวลาปฏิบัติไปก็กลายไปเป็นประโยชน์แก่โลกเป็นปุญญาเขตตังโลกัสสะ เป็นเนื้อนาบุญของโลกได้โดยสมบูรณ์ ก็เพราะการฝึกฝนอบรมตนเองนั่นแหละ เราก็พยายามเป็นเนื้อนาบุญของเรา อย่าให้เป็นแต่เนื้อนาบาปหาบแต่บาปแต่กรรมเผาหลนทั้งวันทั้งคืนไปอยู่โลกไหนก็ไม่มีความหมายมีแต่ไฟเผาตัวไปตลอดอย่างนี้ไม่สมควรแก่ ลูกของตถาคตคือลูกเป็นลูกชาวพุทธเลย ต้องให้ปฏิบัติอรรถธรรมเวลาจะตายให้มีความยิ้มแย้มแจ่มใส ต่อคุณงามความดีของตนตายไปที่ไหนก็มีความรื่นเริงท่านว่าอิทนันทติ อยู่ในโลกนี้คนที่มีบุญมีกุศลก็มีความรื่นเริงบันเทิงเปตนันทติละจากโลกไปแล้วก็ไปบันเทิงในโลกหน้ามีแดนสวรรค์พรหมโลกเป็นสำคัญจนกระทั่งถึงแดนนิพพาน ก็รื่นเริงเพราะการสร้างความดี ไม่ได้รื่นเริงเพราะการสร้างบาปกรรมทั้งหลายนะ บาปกรรมทั้งหลายนี่มันสร้างแต่ความชั่วช้าละโมกฟืนไฟเผาเรา ไปเกิดในภพใดชาติใดเขาได้รับความสุขความเจริญเสวยทิพยสมบัติอยู่ในสวรรค์ชั้นพรหมแต่เราเสวยแต่บาปแต่กรรมเต็มไปในหัวใจในนรกหลุมนั้นนรกหลุมนี้อย่างนี้ไม่สมควรแก่เราผู้เป็นมนุษย์ซึ่งเป็นลูกชาวพุทธเลยจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายรู้เนื้อรู้ตัวพุทธศาสนาเป็นศาสนาที่เลิศเลอสุดยอดแล้ว ผู้ที่จะมาเป็น ศาสดาของโลกก็เป็นผู้สิ้นกิเลสทรงไว้แล้วซึ่งโลกวิถู รู้แจ้งโลกนอกโลกในตลอดทั่วถึงในสามแดนโลกธาตุทรงรู้รอบขอบคิดหมดแล้วนรกอเวจีสวรรค์พรหมโลกนิพพานก็ทรงรู้แจ้งแทงทะลุไปหมดแล้วจึงนำสิ่งที่มีอยู่และประจักษ์ในพระทัยแล้วมาสั่งสอนสัตว์โลกด้วยความถูกต้องแม่นยำถึงน่าตายใจเลยพวกเราฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าให้ตายใจเถอะว่าพระพุทธเจ้าทรงปรารถนาเป็นพระพุทธเป็นศาสดาของโลกมาไม่ได้ปรารถนาด้วย ความหลอกลวงสัตว์โลกนะ ปรารถนาว่าด้วยความจะรื้อขนสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากทุกข์จากไฟเป็นลำดับลำดาไม่ว่าศาสดาองค์ใดที่จะมาสอนโลกก็สอนแบบเดียวกันพบเจตนาที่จะรื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์โดยลำดับนี้เป็นเจตนาอันเดียวกัน เราทั้งหลายผู้ได้ยินได้ฟังเท่ากับว่าล้างมือเปิดก็ได้ เราไม่ได้ไปขวนขวายเอาธรรมเหล่านี้แต่ท่าน ก็ยังอุตส่าห์ขวนขวายหามาสั่งสอนพวกเรา ให้ได้รู้จักบุญจากบาปและปฏิบัติขัดเกลาตนเองให้เชื่อเถิดเชื่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาที่สิ้นกิเลสแล้วไม่มีคำโกหกหลอกลวงสัตว์โลกแฝงอยู่เลยแม้แต่นิดหน่อย ไม่เหมือนคำสอนของกิเลสเรื่องคำสอนของกิเลสเต็มไปด้วยความจำปลอมต้มตุ๋นหลอกลวงสัตว์โลกให้โลกจมมาตลอด แต่ก็ไม่มีสัตว์โลกตัวใดมีความเข็ดหลาบอิ่มพอต่อความต้มตุ๋นของกิเลสให้พากันจมไปด้วยมันตลอดมาอย่างนี้มีแต่ยังบืนไว้อีกจะวิ่งตามมันเนี่ยจะจมไม่มีเวลาหยุดนะให้เข็ดหลาบอิ่มพอกับบาปกรรมทั้งหลายที่กิเลสสร้างขึ้นมาด้วยความหลอกลวงของมันแล้วก็ทำตามมันเราก็จมไปตามมัน ตกนรกหมกไหมก็เราเป็นคนตกกิเลสมันไม่ได้ตก เราเป็นคนตกเองเราถูกต้ม สิ่งนี้พระพุทธเจ้าสอนโลกไม่ได้สอนต้มตุ๋นหลอกลวงสอนด้วยความสัตย์ความจริงทุกอย่างทุกอย่างให้เรานำพากันไปปฏิบัตินะอุตส่าห์พยายามจิตใจเป็นของฝึกได้ฝึกเถิดมันจะเป็นยังไงมันจะคือกระนอง ขนาดไหนก็เถอะไม่พ้นจากการฝึกทรมาน ของธรรมไปได้ธรรมนี้เลิศเลอตลอด โลกทั้งสามนี่มีธรรมเท่านั้นที่เหนือโลกนะไม่มีสิ่งใดเหนือธรรมธรรมนี่เหนือโลกเอามาปราบกิเลสได้อยู่หมัด พระพุทธเจ้าปราบกิเลสอยู่หมัดสาวกทั้งหลายปราบกิเลสอยู่หมัด ไม่มีกิเลสตัวใดฟื้นขึ้นมาต่อสู้พระเจ้าให้เป็นผู้พ่ายแพ้ได้เลยสาวกทั้งหลายไม่มีองค์ใดพ่ายแพ้เพราะแพ้กิเลสมีแต่ผู้ชนะกิเลสแล้วมาเป็นพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิของพวกเราจงพากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดสิ่งเป็นภัยทั้งหลายที่กล่าวอยู่เวลานี้ให้ออกจากใจมากน้อยเราจะมีความสว่างไสวยิ่งผู้เกี่ยวกับทางด้านจิตตภาวนานี่ยิ่งเห็นได้ชัดนะเห็นประจักษ์ทั้งๆที่ไม่ตาย เห็นใจของตนมีความเปลี่ยนแปลงจากความมืดมัว เข้ามาสู่ความสว่างไสวภายในใจของตนเองสว่างจ้าไปหมด ก็เพราะใจนี้เปิดออกแล้วด้วยอรรถด้วยธรรมช้าล่างสิ่งมัวหมอง คือกิเลสทั้งหลายมันปกคลุมหุ้มห่อจิตใจ พอได้อรรถได้ธรรมเข้าชาล่างอยู่ จนมันสม่ำเสมอแล้วจิตใจก็จะค่อยสว่างไสวแล้วก็กลายเป็นจิตใจที่สว่างจ้าครอบโลกธาตุได้โดยกิเลสแม้นิดหนึ่งก็ไม่เข้ามาเจือปนเลยนั่นแหละจิตของท่านผู้สิ้นกิเลสเป็นจิตที่สว่างจ้าอย่างนั้นแหละจิตของเราเมื่อ มันยังไม่สว่างนี่ก็เพราะความมืดมัวและ ของกิเลสมันเข้าปิดบัง เมื่อชำระอันนี้ออกไปเรื่อยๆมันก็จะสว่างแบบเดียวกันเพราะจิตนี้ไม่ได้ มีใบไม่มีหญิงมีชายขอให้ได้มีการชำระกันเถอะ แล้วจะมีความสว่างไสวขึ้นโดยลำดับนะธรรมพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นเครื่องที่จะรื้อสอนโลกรื้อขนสัตว์โลกให้หลุดพ้นจากทุกข์ได้นอกจากนั้นไม่มี มีแต่กิเลสเป็นเครื่องฉุดลากลงฉุดลากลงตายไม่เข็ดไม่หลาบก็คือผู้ถูกกิเลสหลอกลวงแล้วฉุดลากลงล่างลงนั้นแหละ ให้มีความเข็ดแหลบเข็ดหลาบต่อกิเลส แล้วนำธรรมเข้ามาเป็นผู้พึ่งเป็นพึ่งตายคิดหลักธรรมไว้ให้ดีมันขี้เกียจฝืนมันความขี้เกียจเป็นกิเลสหลอกลวงสัตว์โลกเราให้มีความขยันหมั่นเพียรนี่เรียกว่าธรรมเข้าแก้กัน แก้เมื่อแก้กันแล้วมันก็ค่อยเป็นไปได้ ตามผลของเราตามเหตุที่เราได้อุตส่าห์พยายาม และผลก็จะมีความสง่างามขึ้นมาเป็นลำดับ ใจสง่างามไม่ได้เหมือนอะไรสง่างามนะในโลกอันนี้เราจะไปหาอะไรว่าสง่างามไม่มีอะไรเกินธรรม ไม่มีอะไรเกินใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วใจกับธรรมเป็นเดียวกันได้แก่ใจของพระพุทธเจ้าใจพระอรหันต์ นี่คือใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันจ้าตลอดเวลา นี่แหละอันนี้เลิศนะ หาอะไรก็หาเถอะหาจนมันตายก็ไม่เจอของเลิศถ้าหาธรรมดังที่ว่านี้เจอ ไม่มากก็น้อยมากน้อยเพียงไรก็ได้ชม ความดีของตนด้วยความภาคภูมิใจแล้วยิ่งสว่างมากจนเต็มหัวใจไทยกับใจกับธรรมเป็นอันเดียวกันแล้วยิ่งจ้าครอบโลกธาตุนี่ละความเลิศอยู่กับธรรมกับใจเป็นอันเดียวกันธรรมแท้ใจกับเดียวเป็นเดียวกันนี่เรียกว่าธรรมแท้ พอ ขันธ์นี้ล่วงไปตามเรื่องของสมมุติของมันมันหมุนลงไปใจที่บริสุทธิ์หลุดพ้นไปแล้วจากสมมุติทั้งปวงก็กลายเป็นอนุปาทิเสสนิพพานนั่นแหละจ้าท่านเรียกว่าเป็นธรรมธาตุมัน ท่านว่านิพพานนิพพานกับธรรมธาตุก็ไม่ผิดกัน นิพพานนั้นเที่ยง ธรรมธาตุ ก็เป็นอันเดียวกันนี่แหละจิตดวงนี้เวลาชำระให้ได้ ถึงที่สุดวิมุตติพระนิพพานแล้วเป็นธรรมธาตุหรือเป็นนิพพานทั้งเป็นอันเดียวกันเลยให้พากัน จดจำนำไปปฏิบัติให้ได้เต็มกำลังความสามารถของตน อย่า อ่อนข้อย่อหย่อนนอนอยู่เฉยๆหวังแต่ความสุขความเจริญหวังแต่ความร่ำรวยด้วยความหวังดำรงแรงๆไม่เกิดประโยชน์ ให้พากันหวังแล้วอย่างไรแล้วให้ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติตามความหวังนั้นในทางที่ดี เราก็จะได้ประสบพบเห็นความสุขความเจริญ โดยทั่วกันไม่มากก็น้อยการแสดงธรรมนี้ก็รู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าในธาตุขันธ์ เห็นจะยุติเพียงเท่านี้ขอความสวัสดีจงมีแก่ลูกหลานทั้งหลายโดยทั่วกันเถิด โอ้เหนื่อยเทศไปเทศไปเหนื่อยนะ เป็นอย่างนั้นละ